รั้งหนึ่ง กับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับ วันนี้มาพบกับนะครับ ดูดวงนะครับส่วนตัวนะครับ แต่ว่าทักทายเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับ กำลังรอท่านเข้ามานะครับ วันนี้จะดูดวงด้วยอักษรรูนนะครับ ซึ่ง จะทำมาในลักษณะของเป็นการ์ดแบบนี้นะครับ อักษรรูนก็มีลักษณะด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ ถ้าเป็นสมัยโบราณเขาก็จะจารึกตัวอักขระนะครับ อักษรรูนนะฮะ ลงบนก้อนหินกระดูกกิ่งไม้เป็นต้นนะครับ แต่ในปัจจุบันก็จะเห็นในรูปแบบอื่นนะครับ อย่างเช่นกระดาษนะครับ หรือจะเป็นพวกเรซินพลาสติกนะฮะหรือว่าไม้ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจทำนายดวงชะตานะฮะ ก็พิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์คำถามเข้ามาได้เลย วันนี้จะทำนายโดยใช้อักษรรูนนี้นะครับ พิมพ์คำถามมาได้เลยนะครับ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านด้วยนะฮะ มาดูกันก่อนว่าอักษรรูนของเรานะครับ มีไพ่ประกอบด้วยไพ่ที่เขียนเป็นอักษรรูนแบบนี้นะฮะจำนวน ยี่สิบสี่ ใบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เพโทนะครับ เนี่ย เพโท ทีวาร์นี่นะครับ อักษรรูนทีวาร์ ดากัสนะครับ อักษรรูนดากัส อิงกุสนะครับ ตัวนี้คืออิงกุส เคนัสนะครับ อัลกิส โซลูโบนะครับ อูรุสนะฮะ เฟอร์ฮูนะครับ นอทิสนะครับ วุนโจนะครับ ไลโดนะครับ อิงวาร์นะครับฮารากัสนะครับ เทริเซก เพคานา ลากัส โอเทรา อีซา อิงวาร์ เกโบ มันนัส อันซุต เกรานะครับ โอ้โห ไม่มีใครเข้ามาดูเลยนะครับ ถ้าไม่มีสักสามนาทีก็จะออกแล้วนะครับ จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ ถ้าไม่มีใครเข้ามาดู จะปิดไลฟ์แล้วนะ สามนาทีแล้วไม่มีใครปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ